วันนี้ อ่ะลืมวันนี้ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่ เก่าเก่า ชื่อเกม Stick War Legacy นะครับ บอกจากตัวเกมนี้โคตรเก่าเลย มันตั้งแต่ปีประมาณ 2018 เลยครับ คือตอนนี้ 2025 เลยเว้ย คือ ก็ยังเล่นอ่ะ มันน่าสนใจดีครับ ภาคใหม่ออกมาผมก็เล่นนะ แต่ เดี๋ยวผมทำแคมเปญแยกอีกทีนะครับ อันนั้นนะ เพราะว่า เราทำคลิปรวมผมขี้เกียจ ตัดต้องตัดอีกอ่ะไม่ตัดอะไรหรอก ไปเริ่มเลย ตอนนี้ผมเล่นไปแล้วรอบเดี๋ยวผมเล่นใหม่ก็ได้ มาแล้วเปิดเกม <coughs>
In a world called Inamorta,
อินมอจ้ะ
you are surrounded by discriminatory.
โอเคไม่มีซับอ่านไม่ได้ครับ ไม่มีซับผมไม่อ่าน ข้ามครับข้ามข้ามข้าม เราจะมาเล่นให้ผู้ชมดูครับ ไม่ได้มาดูไอ้นี่ครับ เราจะเน้นเนื้อเรื่องแค่ภาคแค่ Stick War เดี๋ยวจะเซ Stick War Sega อีกภาคนึงครับ ภาคนี้เราจะ เน้นเล่นทำให้เน้นเนื้อเรื่อง เน้นเล่นทำให้เน้นเนื้อเรื่อง เพราะว่า เนื้อเรื่องภาคเซกาเนี่ยมันยาวครับมันยาว ยาว ยาวมาก ผมเลยต้องรีบเล่นภาคนี้ก่อน โอเคครับตอนนี้ โอ้โห ตีไม่ทำไมวะ เออ ใช่ใช่โอเคโอเค <coughs> ตอนนี้เราต้องกำลังต้องเก็บเงินนะครับเยอะๆแล้วก็ จ่าย เอ๊ะไปดิเดี๋ยวเราก็ซื้อทหารเพิ่ม เพราะว่าผมไม่ต้องพูดก็ได้มั้งเกมเนี้ยน่าจะมีคนเล่นเยอะเลย ตอนมันมาแรกๆอ่ะ ผมก็เล่นนะ แต่ตอนนี้มัน เกมเก่า เก่ากึกเลยครับ ผมว่าผมอาจจะทำเกมนี้เป็นผมอาจจะทำเกมนี้จริงๆเลยก็ได้ จริงๆคลิปที่ผมลงไปเนี่ยคือผมไม่ตอบเพราะยอดวิวมันน้อยหนึ่งอ่ะ เพราะคนไม่น่าค่อยชอบอ่ะ ผมก็เลยทำคลิปเกมอื่นบ้างอ่ะ แต่เพราะว่า ถ้าเล่นให้ผู้ชมดูจากสภาพอันนี้น่าจะ นานครับเกมนี้มัน ภารกิจหนึ่งมันนานมากเลยท่านผู้ชม เผลอๆไม่จบนะรอบนี้ครับ มันยาวมากเลยอ่ะ เอ้ยมันยาวเกินนะผู้ชมมันยาวเกิน ผมต้องเล่นแบบเครียดๆเลยอ่ะ มาเรามาเริ่มบุกกันเลยครับท่านผู้ชม แล้วก็สร้าง โอเคสร้างอีกหน่วยกันเถอะ มาท่านผู้ชม เริ่ม มา ฆ่าให้หมดฆ่าให้หมดครับผมฆ่าให้หมดฆ่าให้หมด ฆ่าให้หมด เย่ ง่ายๆครับง่ายๆ เกมเก่าเล่นเป็น เล่นไปนะเกมมันเก่า แล้วบทมันก็ง่ายๆ แค่เสกทหาร แล้วก็ฆ่าให้หมด ง่ายไหมท่านผู้ชม เห็นไหม ง่าย ง่ายมากครับอุ้ยเฮ้ย โล่เพชรเฮ้ย ผมไม่เคยได้เลยอะ เป็นไปได้ไงครับท่านผู้ชมผมได้เฉยเลย โอเคผมได้อาร์เชดอนกับนักธนูมาแล้ว ผมขอ อัพ อันนี้หนึ่งขั้นนะครับแล้วก็อัพหมวกทหารด้วยตอนนี้เรายังไม่มีดาบนะครับเนื่องจาก เรายังไม่ได้ เรายังผมขอไม่อันนี้ดีกว่าไม่ spoil นะ เผื่อคนที่ไม่รู้นะ เผื่อคนที่รู้ก็น่าจะรู้นะว่าเราทำไงถึงจะได้นะ โอเค ต่อไป เรากำลังจะไปที่เมืองซอสลาดหรือว่าเมืองนักดาบนะ แต่ก่อนที่จะถึงเมืองซอสลาดเราก็เจอ นี่ซุ่มโจมตีครับ ผมอัปเกรดมาแล้วนะอันนี้ น่าจะสบาย มีหมวกตั้งหนึ่งขั้น มาสปาร์ต้าก็มา เลย ออกมา ออกมา เข้ามาเข้ามา ตายตายตาย ผมไม่อยากจะตาย นี่แน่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  โอ้ยแตกก็หนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งครับแตกหนึ่งครับ ไอ้พวกนี้มันเก่งไอ้พวกนี้มันเก่ง มันเก่งมันเก่งมาบวกตะลุมบอล ตีมัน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 ห้ามตายนะเพื่อนห้ามตายเพื่อนฆ่ามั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 น โอเค ตอนนี้ผมขอคนทหารเข้าบ้านเลยครับ <laughs> ขอรักษาไปนะ ตอนนี้ทหารเจ็บอยู่ ให้อาร์เชดอนยิงให้ก่อนแล้วกันครับตอนนี้ ผมจำได้ว่าตอนแรกเกมนี้มันเป็นภาษาไทยนะแต่อยู่ดีๆตอนนี้มันเป็นบั๊กอะไรก็ไม่รู้ปากกาดินทั้งสองแล้วก็ไม่รู้ แค่ชื่อด่าแล้วก็อะไรแค่นั้นแหละ มันบั๊กอ่ะ แล้วก็เวอร์ชันอะไรเนี่ย ภาพตอนนี้มันก็เลยแบบโอ้โหแย่มากเลย ไม่รู้อย่างอะ พอเริ่มด่านใช่ไหมทุกคนมันจะมีนี่อยู่ นั่นแหละ ผมอ่านไม่ได้เลยมันเขียนแค่อักษร อ่านไม่รู้เรื่องอ่ะง่ายๆครับ อักษรอะไรก็ไม่รู้ครับอ่านไม่รู้เรื่อง มาสองตัวเหรอ สองตัว สองตัวสองตัวสองตัว มีแค่สองตัว ดันห้าว มาคราวนี้เราเจอ มาห้าตัวแล้วครับ มาครับตัว ห้าตัวพวกผมก็จะฆ่า ถึงมันจะเป็นแค่ทหารโง่ๆมากลับบ้านกลับบ้าน โอเคน่าจะชนะแล้วนะครับโอเคน่าจะชนะแล้ว ไปต่อไป เมืองนักดาบ อัปเกรดหมวกเลย <laughs> ผมจะรีบเล่น มันเล่นเนื่องจากมันช้ามากเลยเกมนี้ ถ้าจะเล่นจริงๆอ่ะมันจะช้าช้า เห็นไหมทุกคนเราดูเมืองเขาดิใหญ่กว่าเราเยอะเลย เราเป็นแค่ คนถือไม้โง่ๆเขามีดาบอ่ะแต่เราก็มีหมวกนะ <laughs> อันนั้นเราก็มีหมวกอ่ะ อันนั้นก็มีหมวกนะโหทุกคนเรามีหมวกเหล็กหมวกทอง ช่วยให้ เราอึดขึ้น แต่ตอนนี้เรา มีทหารแค่คนเดียวครับ ถ้าไปสู้กันก็ตาย เช็คแบบโอเคยังอยู่โอเคยังอยู่ ตอนนี้เปลี่ยนโปรแกรมมองว่า
หนูมาจุดยากันยุงเลย
โปรแกรมมันแปลกๆว่ะ มาทุกคนเรามาเล่นกันแบบปกติ จริงๆถ้าผมตีตอนนี้ยังไงก็ชนะนะเขามีแค่3อ่ะ เรามีตั้ง7คน ถ้างั้นผมจะลองตีสักรอบไปกัน เขาจะได้ไม่มีทหาร
เดี๋ยวเปิดพัดลมกับยุงจะตั้งกัน เดี๋ยว
มาทุกคนเรามาตีไอ้นี่กันครับ โอ้ทุกคน เรากำลังชนะแล้วทุกคนผมชนะแล้ว เชนะไวมากว้าวผมชนะไวมาก ใช่ครับชนะจริงด้วยผมชนะไวเกิน นี่ด่าน2แล้วเนี่ยปกติมันช้านะ มา แตกหนึ่งแตกอีกหนึ่งครับผม ชนะแล้ว อู้ แล้วหน้ากากไปด้วย ดียัง จริงๆคลิปนี้ผมว่าผมน่าจะทำสั้นๆนะ
ข้าว
เพราะว่าเกมนี้
กินมาโต๊ะลูกกินมา
ถ้าทำยาวเนี่ยมันจะน่าเบื่อมากเลยนะครับ
กินโต๊ะนี้แล้วลูก เอาเนี่ยอ่ะ
ผมก็เลยต้องทำให้มันช้าๆนิดนึงครับ
อย่าทำหกนะลูก นี่เอาเอาไหน
ทำ ช้าๆนิดนึงครับตอนนี้เพราะว่าคลิปมันต้องทำนานนะคลิปหนึ่งเนี่ย นานนาน
เรื่องมึงทำงานนี้อะไรลูก
โอ้ยนาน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  คลิปนี้จะเป็นคลิปต่อแน่นอนผมสัญญา อีกประมาณ อีกสักพักนึงแหละ เพราะว่าผมไม่ค่อยว่าง บางคนที่มาดูเนี่ยทั้งคนที่มาดูคลิปแบบ ทั้งคนปกติที่มาดูหรือว่า คนผู้ติดตามผมเนี่ยน่าจะเครียดอะไรแหละเพราะชาติหนึ่งผมลงคลิปทีอะ ถ้าจะต่อก็โอ้โหนาน ผมไม่ค่อยลงคลิปอะ ต้องเขียนงาน ไม่ค่อยว่าง แต่ไงผมก็จะเล่นนะ เพราะว่าเกมนี้มันสนุกเลยผมอยากจะแนะนำมาก เดี๋ยวผมเล่นถึงได้ไม่ใช่คิงผมก็พอเหนื่อย น่าจะประมาณ3 part มั้งท่านผู้ชม ไม่3ก็2
เปิดไฟหน้าบ้านนะลูก
<coughs> ว่าเกมนี้มันยาวต้องเป็น part ครับ ถ้าเล่นทีเดียวจบก็ครึ่งชั่วโมง มันจะ40 นาทีอะ กินเวลาชีวิต มากเลย <coughs> มา เรามีดาบแหละเราไม่ต้องกลัวหรอกสปาร์ต้ามีแค่2 คนเอง เรามีดาบเวล2กับหมวกตัน ผมไม่กลัวหรอก ฆ่ามันโยโย่ฆ่าให้หมด ฆ่าให้หมด รีบเล่นเว้ย ชนะแน่นอนสบาย เตะ มาครับผมก็รีบจบเพราะมันไม่มีเนื้อเรื่องอะไรเลยภาคนี้ ตอนไอ้นี่มันไม่บั๊กมันก็ไม่มีเนื้อเรื่องเลยครับ มา ตะลุมบอล แตกตายไหมตายไหมครับ3 ตัว 3 ตัวกับ4 ตัวจะไหวปะวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีการเสริมมาแล้ว มา ฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่ามัน เก่งชนะแล้ว ดีมาก โอ้ยผมจะชนะแล้ว สปาร์ตาก็แพ้ครับ สปาร์ตาก็แพ้ผมแล้ว ง่ายจังครับ ผมขออัพสปาร์ต้าหน่อยนะ อ่ะอัพไปคันเอ้ากดผิดกดทำไมไปทำไมเลยไปทำไปเลย ต่อไปอะไรเนี่ย ซอสหลายเบี้ยวอ๋อ กำลัง โกที่เหลือครับคือง่ายๆในเรื่องคือแบบ กำลังเสริมของพวกซอสลาบเนี่ย คือไอ้พวกที่มันยังเหลือเนี่ย มัน มารวมพลที่เหลือเว้ยแล้วมันก็มา สู้เราเว้ย แต่ตอนนี้เราต้องรอเวลาเว้ยมันจะมีเวลาอยู่ เราก็ต้องรีบเตรียมทัพ ถ้าเตรียมไม่ทันเราก็แพ้ แต่พวกนี้บางครับ skin แค่ดู skin ผมก็รู้แหละ มันบางนะ บาง น่าจะจบง่ายๆแต่พวกเนี้ย <laughs> เราท่านผู้ชม น่าจะจบไวน่าจะไวอะ แล้วผมอาจจะน้อยกว่านะแต่ผมน่าจะตบมันง่ายๆอะมัน เนี่ย แค่ผมมีทหารแบบนี้ท่านผู้ชมสองแถวใช่ป่ะผมก็น่าจะชนะได้เว้ย2 หรือ 3อะเพราะพวกนี้มันบางมากเลยท่านผู้ชม เพราะ skin เนี้ยมันจะบางเป็นพิเศษเลย skin หญ้าเนี่ย แต่ประเด็นคือผมอัพมาแล้วไงทั้งดาบอะ อัพมาขั้นหนึ่งเลย มันก็น่าจะแรงแหละ มันน่าจะเถื่อนน่าดูครับดาบผมเนี่ย มาทำเยอะๆครับตอนเนี้ย วางทหารเยอะๆ ไปไปไปทุกคน ไปครับทุกคนตอนนี้ ไปไปไปเรามีสามแถวแล้ว ผมขอ4แถวอะ เชื่อผม4แถวก็ชนะแล้ว เนี่ยมันจะมาแล้วมันใกล้แล้วใกล้แล้วเพลงทำนองนี้ใช่เลย เพลงเริ่มเป็นงี้แปลว่ามันใกล้จบครับ มันใกล้มาแล้วมันใกล้มาแล้ว ผมต้องรีบแล้ว ผมต้องรีบแล้วตึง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  ตึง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 เอาเข้ามาแล้วมา ผมจับได้อยู่อ๋อ มา ผมมีน้อยกว่าจะไม่เป็นไรบอกแล้วครับพวกนี้มันอ่อนครับ แตกแตกแตก แค่จะไม่ตายเลยผมอะ ผมบอกแล้วครับฆ่าง่าย นี่สปาร์ต้าครบแล้ว อัพน้ำตาดีไหมนะอัพไปกัน ต่อไปแมกกี้คิน กูอ่านนี่ยากนะ ดีนะผมอัพโหลดสปาร์ต้ามาแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมบอกเลยตาเนี้ย ง่ายพ่อมดเว้ย มันจะยากนิดนึง ถ้าเราไม่เอาสปาร์ต้ามาเล่นด้วยอะด่านเนี้ย
ไม่กล้าเปิดเดี๋ยวโต๊ะล้างให้มันเหม็นจัง
คือมันจะยากเป็นพิเศษเลยนะครับด่านเนี้ย มันจะแบบโอ้โหยากแบบ อุ้ยโคตรเลย ผมเคยเล่นด่านนี้จบอะตอน มันมาแรกๆอะโอ้โหยากมากเลยแต่ตอนเนี้ย มันจะกากเป็นพิเศษเลย แค่ผมมีสปาร์ต้าหนึ่งแถวอะ คอยรับระเบิดมันใช่ปะแล้วก็ให้ นักดาบอีกสองแถว ไปบวกใช่ปะแล้วก็นักธนูอีกประมาณ 2-3 แถวอะมาเป็นเหมือนฆ่าพวกลูกน้องมันอะแล้วก็ยิงมันอะแค่นี้ผมก็ฆ่าง่ายๆแหละใช่ปะล่ะ มาได้เวลาแล้ว <coughs> ลงเลย ยิงเลยยิงเลย ปังปังจึงจึง โอเคกลับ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 ก่อนกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนใจเย็นใจเย็น อย่าห้าวครับผมไม่ห้าวผมไม่ห้าว ผมยังไม่อยากห้าว เขาได้เปรียบ โอเคแล้วพอเขาอันนี้เสร็จผมก็ออก ไปตีเขาที ผมจะไม่ให้เขาได้ไงอุ้ยชิบหายเข้ามาเขามีทหาร ผมแตกนี่เลยผมเผลอไปหาเรื่องเขา ระยะประชิดผมสู้ไม่ได้ ผมไม่มีอะไรเลยระยะประชิดอะ ระยะประชิดเฮ้ยประชิดผมสู้เขาไม่ได้แต่ระยะไกลผมสู้ได้ง่ายๆอยู่ ประชิดผมต้องแพ้เขาแน่นอน ต้องพยายามให้นายธนูหลอยเฮ้ยจะตายแล้วเพื่อนจะตายแล้วเพื่อนเร็ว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 มันไม่เร็วเร็วเพื่อนเร็วเร็วยิงดิยิง โอเคโอเคโอเค โอเคแตกหมดตี สวยงาม สวยมากสวยมาก จัดไปครับ ตึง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  มาตีสักรอบหนึ่งครับ อยากมีเรื่อง ไอ้ธนูเราเยอะนั่นก็ไหวอยู่ เนี่ย เกมนี้ครับถ้าศัตรูโดนธนูเราใช่ไหมครับมันจะรีบวิ่งเข้าบ้านเลยครับ ไม่รู้เพราะอะไรนะ เกมเป็นอย่างเงี้ย โคตรเบื่อเลย พอผมใกล้ถึงใช่ไหมครับศัตรูวิ่งเข้าบ้านเฉย <laughs> ตลอด เดี๋ยวทำทับใหม่ก่อน ถ้าด่านนี้จบผมก็น่าจะ พักหน่อยอ่ะเพราะว่าเนี่ยมันก็จะครึ่งเกมแล้วนะด่านนี้จบเนี่ย ไม่รู้ว่ามันกี่นาทีนะเนี่ย แต่น่าจะหลายนาทีเลยนะครับน่าจะหลายนาที หลายนาทีครับโอ้ลิ้นพันกัน อ่ะลิ้นพันกัน หลังๆผมก็เริ่มลงคลิปแบบทีๆแล้วอยากได้วิวเยอะๆมี part ต่อ ก็ได้มันๆจริงไหมทุกคน ผมมีแค่นี้ผมน่าจะชนะแหละไป ไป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 ทุกคน ผมห้าวอ่ะ นี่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 ยิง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 แล้วก็กลับ มาหาเรื่องครับแค่นั้นเลย นี่สปาร์ตาโลมาแล้วสปาร์ตาโลทองผมมาแล้ว บุกเลยผมห้าว มีสปาร์ตาคนหนึ่งผมก็ห้าวแล้ว มามีสปาร์ต้าคนหนึ่งไม่ต้องกลัวหรอก มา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 ครับทุกคนมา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 เฮ้ยถอยถอยถอย ถอยก่อนถอยก่อน เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนสปาร์ต้าผมมีแค่สองอ่ะ จะไหวเหรอวะ ศัตรูมาแล้วทุกคน อันนี้โอ้โหมันเต็มเลยโอ้โหเดี๋ยวมันเยอะเกิน เยอะมาก เหนื่อยเลยเห็นจำนวนเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ศัตรูเต็มนะครับตอนนี้โอ้โหผม ไม่น่าไหวมั้งเนี่ย โอ้เต็มเลยจะไหวปะวะ เออมีสปาร์ต้าอยู่น่าจะไหวแหละ มาดิไหวเอาละครับถ้าไม่ไหวผมแพ้แน่ดีนะนักธนูมาเยอะ มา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  โอ้โหตายตายเต็มแล้วโอ้โห ดีนะสปาร์ต้า โอ้โหโอ้โหสปาร์ต้าอึดไหวนะ ดีนะผมอัพสปาร์ต้ามา เนี่ยผมถึงอัพมาเนี่ย เพราะผมรู้ไงว่าด่านนี้มันเถื่อน แตกเฮ้ยเฮ้ย ไม่นะมันจะหนีไปแล้วมันจะหนีมันจะหนี จริง ไม่โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฆ่ามัน โอ้ตอนนี้ผม ฆ่าหมดครับ เดี๋ยวระเบิดบ้านมัน แค่นั้นผมก็เล่นจบแล้ว ไม่รู้ว่าทุกคนจะเบื่อไหมอ่ะเกมมันเก่ามันไม่ค่อยน่าสนใจแต่ผมชอบอ่ะ เกมนี้เป็นว่าเล่นเลยมันสนุกมันสนุก โอเคเราชนะแล้วครับ แล้วเราก็ได้ พอมดมา โคตรสำคัญนะตัวเนี้ย ไม่มีไม่ได้เลยนะ เอสเต็มแล้ว ในที่สุด ผมอัพนักธนูดีกว่า เพราะว่าตอนนี้คลิปมันก็เริ่มยาวเลยนะแต่ผมว่าขอปิดคลิปด้วยกันมา โอเค วันนี้ก็มากพอแล้วครับสำหรับคลิป Stick War Legacy 1นะครับ มาเราจะผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนที่ดูคลิปนี้ จะมีวัตถุประสงค์ที่ดูอย่างปกติครับ และแต่แน่นอนนะครับว่าเดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลง part 2นะแต่ตอนนี้มันยาวเกินอะผมต้องรีบไปทำอันนี้ต่ออีก งานบ้าน <laughs> ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ยังมาดูนะครับโอ้โหผมขอบ